นี่ค่ะกล่องบักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> บักอย่างหนักเด้อค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะมื้ออื่นว่ากล่องอันนี้มันคือของขวัญที่ป้าปูนาซื้อให้สามีมันคือ มันคืออะไรนะคะ ต้องมาลุ้นกันค่ะมื้ออื่น
สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ของ วันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าปูนาก็ ไปทำงานแต่เช้าค่ะพี่น้อง เพราะว่าอ่า ป้าปูนาไปไปเปิดร้านค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานเขาเจ้าขอลาหยุดค่ะพี่น้อง ป้าปูนาก็ต้องออกจากบ้านตั้งแต่ ออกจากบ้านตีห้าค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังขับรถนะคะ ขับรถชมวิวไปตามทางนะคะ มื้อนี้ เอารถสามีมาขับค่ะพี่น้อง เอารถปิกอัพสามีมาขับ
เมื่อกี้ค่ะพี่น้องจ๋าป้าปูนาเข้ามาในค่ายทหาร บังเอิญมื้อนี้ป้าปูนา ขับรถสามีขับรถปิกอัพสามี แล้วก็ บัตร บัตรของป้าปูนาที่บัตรที่อันเข้ามาในค่ายนะคะ คือเขาเรียกไอ ไอ ดี นะพี่น้อง ป้าปูนาเก็บไว้ในรถป้าปูนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ป้าปูนาถามสามีว่าอันขอ ขอเปลี่ยนรถขับไปทำงานได้บ่เพราะว่าป้าปูนาน่ะ แอบซื้อของขวัญให้สามีไว้ แล้วของขวัญชิ้นนั้นน่ะมันใหญ่พี่น้อง อันมันใหญ่แหละที่นี่มันใส่รถป้าปูนาบ่ได้เพราะว่ามันมันใหญ่ ก็เลยหลอกสามีว่าฉันขอยืมขับรถเธอไปอันเติมน้ำมันได้บ่มื้อนี้ แล้วสามีบอกโอเคครับขับไปได้แล้วบังเอิญป้าปูนาลืมเอาบัตรบัตรอันเข้าในค่ายพี่น้องโอ้ยเมื่อกี้โดนกักโตไว้ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวมาเว้าต่อเดี๋ยวมาเว้าต่อ ป้าปูนาขับรถสามีมาพี่น้องรถคันนี้แหละโอ้ย จะแม่นพี่น้องเอ้ยมาฮอดที่ทำงานแล้วค่ะ ลืมบัตรพี่น้องนั่นขับรถสามีมาลืมบัตรเข้า เข้าในค่ายพี่น้องโดนกักเมื่อกี้ พอดีอันผู้จัดการก็เลยยืนถามผู้จัดการเขาบอกว่าต้องรอประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่น้องต้องรอประมาณชั่วโมงหนึ่งให้อ่า ศูนย์ประชาสัมพันธ์ของ ของหน่วยงานทหารเปิดเขาต้องไปเฮ็ดเรื่อง เฮ็ดเอกสารผ่านเขาในค่าย ต้องยืนรอประมาณอีกชั่วโมงเพราะว่าเขาจะเปิดประมาณ เจ็ดโมงเช้าเพราะว่าช่วงนี้มันหกมันจะหกโมงแล้ว อันพอดีป้าปูนาก็เลยยืนถาผู้จัดการนี่ค่ะผู้จัดการ ยืนถาเขามา ว่า อันยืนยันว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่ในค่ายนี่จริง เพราะว่าคนไม่มีบัตรนี่เขาจะไม่อนุญาตเลยพี่น้อง ในที่สุด ก็เลยบอกขอร้อง please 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 ขอร้องขอร้องเขาก็เลยใจอ่อนกับพี่น้องในที่สุดป้าปูนาก็เลยเข้ามาโอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตอนนี้กำลังเข้าไปทำงาน
มื้อนี้ป้าปูนาขับรถสามีพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ป้าปูนาขับรถสามีไปอ่าที่ทำงาน คือป้าปูนามีแผนเมื่อวานนี่บอกกับสามีว่าฉันขอยืมอ่าขับรถปิกอัพเธอไปที่ทำงานได้บ่เพราะว่าฉันจะเอารถปิกอัพเธอไปเติมน้ำมัน <laughs> เพราะว่ารถเธอน่ะบ่มีน้ำมันเอ่อรถรถเธอน้ำมันเหลือครึ่งถัง บอกสามีว่าแต่ว่าจริงๆเนี่ยป้าปูนาน่ะแวะไปอ่าไปที่ที่สโมสรอ่าของค่ายทหารนะที่เขาขายพวกอ่ามันเป็นมันเป็นคล้ายๆกับห้างอะพี่น้องคือเขาขายทุกสิ่งทุกอย่างนะขายสากกะเบือยันเรือรบพวกเครื่องใช้ไฟฟอกไฟฟ้าขายทุกอย่างพี่น้องเมื่อวานป้าปูนาก็เลยอ่าเลิกงานประมาณบ่ายสามโมงก็เลยแวะไปแวะไปที่อ่าที่ที่ห้างที่ห้างในในค่ายทหารนะป้าปูนาก็เลยไปซื้อของขวัญให้สามีแต่จะบ่บอกว่ามาของขวัญที่ป้าป้าปูนาซื้อให้สามีน่ะมันมันเป็นหยังนะคะป้าปูนาซื้อไว้ก็เลยอ่าอ่าเพราะว่าป้าปูนาขับรถรถของป้าปูนาไปคือรถคันสีขาวรถ บี เอ็ม คันสีขาวคือมันใส่บ่ได้กล่องมันใหญ่พี่น้องป้าปูนาก็จ่ายเงินเรียบร้อยก็ให้เขาเก็บไว้ในสต็อกมื้อนี้ป้าปูนาก็เลยวางแผนบอกสามีว่าอ่าขอยืมรถปิกอัพเธอไปได้บ่เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันให้เพราะว่าอาทิตย์นี้สามีป้าปูนาเพิ่นทำงานอยู่บ้านคือ work from home เพิ่นก็ขับรถไปหั้นไปนี่มันก็น้ำมันก็เหลือครึ่งหนึ่งก็เลยบอกเดี๋ยวฉันจะไปเติมให้เต็มถังเพราะว่าอ่าถ้าซื้อในค่ายน้ำมันมันจะถูกกว่าซื้อนอกค่ายเพิ่นก็เลยว่าโอเคเพิ่นก็เลยว่าป้าปูนาก็เลยขับรถปิกอัพคันนี้ไปหลังจากที่เลิกงานมื้อนี้อ่าป้าปูนาเข้างานหกโมงเช้าพี่น้องเข้าหกโมงเช้าแล้วอันเหตุการณ์มันก็เลยมีอยู่ว่าพอป้าปูนาไปถึงอ่าที่ทางเข้าประตูค่ายบังเอิญบัตรที่ป้าปูนาใช้เข้าในค่ายเป็นประจำน่ะบัตรอ่าผ่านออกนอกประตูในค่ายนั่นอยู่ในรถของป้าปูนาลืมลืมหยิบเอาบัตรตั้งแต่เมื่อวานยืมยืมลืมหยิบเอาบัตรเข้ามาไว้ในกระเป๋ามื้อเช้าก็ขับรถไปฮอดกำลังจะเข้าในค่ายพี่น้องอ้าวเพราะว่าต้องเตรียมพวกอันบัตรออกมาไว้เตรียมรอตรวจเนาะพี่น้องหาบัตรบ่เจอคิดไปว่าอ้าวลืมอยู่ในรถเจ้าของบัดนี้ก็โดนกักไว้กักไว้ก็เขาเจ้าก็กักตัวไว้เพราะว่ามันเขาจะบ่อนุญาตให้คนที่บ่มีบัตรเข้าไปในค่ายได้ป้าปูนาก็โทรไปที่ทำงานโทรไปที่ทำงานก็บ่มีไผมารับสายเพราะว่าบ่ทันมีคนมาป้าปูนาก็เลยยืนอยู่ตรงหน้าประตูอ่าตรงประตูทางเข้าเพราะว่าป้าทำงานอยู่ในค่ายนั่นคนจะรู้จักป้าปูนาเยอะแล้วลูกคงลูกค้าก็เยอะอันตอนเอ่อป้าปูนาบ่ได้นั่งอยู่รถป้าปูนาน่ะมายืนอยู่ข้างนอกรถ ก็เลยมายืนอยู่ข้างนอกโลก ผู้ใดเขาขับผ่านเขาว่า อ้าว เขาเอิ้นชื่อป้าปูนา อ้าว เป็นอิหยังคือมายืนอยู่นี่ ก็เลยบอกก็ตะโกนบอกว่า โอ๊ย ฉันลืมบัตรมื้อนี้ฉันขับรถสามีมา อันบัตรฉันอยู่ในรถฉัน ฉันบ่เลยบ่ฉันบ่ได้หยิบเอามาใส่กระเป๋าไว้ก็เลยลืม เขาบ่ให้คันเข้า อั่น ในค่าย อั่น ลูกคงลูกค้าขับรถผ่านก็สิถาม เพราะว่าป้าปูนารู้จักคนหลายอยู่ในค่าย เพราะว่าลูกค้าเยอะพี่น้อง เขาเจ้าก็จะเอิ้นถามอยู่ตรงทางเข้า บัดนี้พอดีผู้จัดการป้าปูนาก็เลยมา ผู้จัดการป้าปูนาก็ขับรถมาพอดี ขับรถมาพอดีเพิ่นว่า เขาก็ถามว่า อ้าว ปูนาเจ้าเป็นหยังคือมาอยู่นี่ ป้าปูนาก็บอก โอ๊ย ลืมบัตร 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 เขาจะบ่ให้เข้าประตู อั่น ทางผู้จัดการเลยว่า โอ๊ย เขาบ่ได้เป็นคนเถื่อน เขาทำงานอยู่กับฉันนี่ ผู้จัดการผู้ป้าปูนาก็บอก เขาทำงานอยู่กับฉันนี่ เดี๋ยวฉันจะเอา อั่น อั่น ข้าวพอกคอฟฟี่มาให้กินฟรี เขาบ่ได้เป็น อั่น อั่น อิหยังเกาะ เขาบ่ได้เป็น อั่น พวก อั่น คนเข้ามาค่ายผิดกฎหมาย เขาเป็นคนทำงานอยู่นี่ตั้งแต่โดนแล้ว เธอก็อนุญาตให้เขาเป็นหยัง ผู้จัดการป้าปูนาก็เลยว่า เพิ่นก็เลยว่า อั่น อั่น เพิ่นก็เลย อั่น เพิ่นก็เลยบอกว่า โอเค โอเค เพิ่นว่า เพิ่นก็ถ่ายคนแบบว่าคน แบบว่าคนบ่ บ่ เอ่อ บ่มี บ่มีคนอยู่ข้างหลังหรือว่า อั่น คนเห็นนะ เพิ่นก็ท่าแป๊บหนึ่งเพิ่นเลยว่า โอเค โอเค ไป เพิ่นว่า ฉันให้เธอไปได้ เพิ่นว่า ป้าปูนาก็เลยไป มื้อนี้พอไปทำงานป้าปูนาก็เลย คือจั่งใดอะ เด็กน้อย เขาเป็นเด็กน้อยพี่น้อง พี่น้องจ๋าเขาเป็นเด็กน้อย คือทหารยศน้อยๆ สองขีดสามขีด พวกจ่ายศน้อยๆน่ะ ทำงานกลางค่ำกลางคืน ทำงานตั้งแต่หกโมงเช้ายามมื้อคืน ยังบ่ทันออกอยู่ ต้องออกแปดโมงเช้าจั่งซี้ ป้าปูนาก็เลยบอกผู้จัดการป้าปูนาว่า ฉัน อั่น ขอซื้อน้ำกับ coffee กับพวก อั่น พวก อั่น ของกินยามมื้อเช้า อาหารเช้าไปให้เขาได้บ่ ผู้จัดการว่า โอ้ ได้ได้ได้ ว่าซั้น ป้าปูนาก็เลยซื้อพวกน้ำ ซื้อ อั่น พวกอาหารเช้าไปให้ แล้วก็ถือ อั่น coffee ไปให้ ป้าปูนาบ่ได้ถ่าย เพราะว่าเขาบ่อนุญาตให้ถ่าย ก็เลยย่างเอาไปให้ที่ อ่า ในค่ายพี่น้อง เอ๊ย ตรงทางประตูเข้า บัดนี้ อั่น เพิ่น เพิ่นเห็น อั่น ป้าปูนาย่างเอา อั่น เพราะว่าป้าปูนาที่ทำงานจากป้าปูนาย่างไปแต่นั้นก็บ่ บ่ไกลประมาณร้อย ประมาณบ่ถึงร้อยพี่น้อง ประมาณห้าสิบเมตรนี่แหละ อั่น เห็นป้าปูนาย่างพวก อั่น ลูกคงลูกค้าที่ขับรถผ่านเข้าประตูค่าย เขาก็ เขาเจ้าก็แนม เขาก็เลยบอก เขาก็เลยแบบว่า say hello นะ เพราะว่าป้าปูนาย่างไป บัดนี้ อั่น พอ อั่น ป้าปูนาไปให้ อู๊ย ดีใจบักใหญ่พี่น้อง เพิ่นพากันดี เพิ่นดีใจเนาะ เด็กน้อยเนาะ ป้าปูนาก็เลย อั่น เว้า อั่น ตลกกับเพิ่นว่า ฉันบ่กล้าขับรถมา เพราะว่าเดี๋ยวถ้าฉันขับรถมา เธอสิบ่ให้ฉันเข้าประตูอีก มึง เพิ่นก็เลยพากันหัวนะ โอ๊ย ขอบใจใหญ่เลย ขอบใจแบบ โอ๊ย ขอบใจ ขอบใจใจ โอ๊ย ดีใจ เพิ่นดีใจเนาะ ดีใจที่อันอันเฮาเอาของไปฝากเพิ่นนี่ล่ะคือน้ำใจของคนไทย ผู้ใดช่วยเหลือแต่เฮาเฮาก็ให้สิ่งตอบแทนกลับไปกะมาเล่าสู่กันฟังนะหลังจากนั้นป้าปูนาก็เลยแบบว่ามาทำงานทำงานป้าปูนาก็เลยเลิกเที่ยงเลิกเที่ยงมื้อนี้ก็เลยอันนัดกับอันที่ห้างห้างไว้ว่าอันเดี๋ยวจะไปรับของป้าปูนาก็ไปรับของไปรับของอันขวัญนะคะวันเกิดสามีพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดสามีนะคะครบหกสิบปีดูค่ะนี่พี่น้องรถป้าปูนาเอาไปใส่บ่ได้ดอกเพราะว่ามันคันใหญ่รถป้าปูนามันคันใหญ่เอาไปใส่บ่ได้ป้าปูนาก็เลยต้องนี่ค่ะพี่น้อง <laughs> กล่องบักใหญ่จะบ่บอกว่าอันนี้มันคือกล่องหยังนะพี่น้องเดี๋ยวมารอลุ้นว่าพรุ่งนี้กล่องที่ป้าปูนาซื้อของขวัญให้สามีนี่คืออะไรสามียังบ่รู้ค่ะพี่น้องว่าป้าอันของอันของขวัญจีนป้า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 ปูนาขับรถมาป้าก็ป้าปูนาก็มาจอดไว้สามีบ่รู้ว่าในรถนี่มีกล่องนี้นะคะเดี๋ยวมื้ออื่นวันเกิดเพิ่นถึงจะจะจะจังสิแบบว่าเซอร์ไพรส์เพิ่นนะพี่น้องนี่ค่ะคือกล่องนี้นะคะ <laughs> กล่องบักใหญ่พี่น้องหนักหนักให้เขาเจ้าโหลดให้แต่ว่าเขาจะบ่ให้เขาบ่อนุญาตให้ถ่ายรูปพี่น้องนี่ป้าปูนาก็มาเสี่ยงไว้ในรถนะพี่น้องนี่ค่ะกล่องบักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> บักอย่างหนักเด้อค่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะมื้ออื่นว่ากล่องอันนี้มันคือของขวัญที่ป้าปูนาซื้อให้สามีมันคือมันคืออะไรนะคะต้องมาลุ้นกันค่ะมื้ออื่นเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์ birthday
What are you talking about?
I don't know. I see some pink in the trunk. Open the trunk. I don't know what is the heck is that. Like a finger.
What is that?
Happy birthday, honey.
Oh my god. How much does that thing weigh? A lot, right?
Happy birthday.
Thank you, sweetie. Wow. Cool. Thank you.
What is that? I don't know what is that.
It's a gun safe.
No.
I don't know where I'm gonna put it, but we'll see. Awesome. I'd pick it up, but I know I can't. How many people put that in there?
Two.
Yeah.
It's not that heavy.
Really?
Yeah. They said it's not that heavy, but there are two.
Probably about three hundred pounds.
Cool. Thank you, baby.
You welcome. Happy sixty birthday and many more.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.